โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านดวง อ่านไพ่ดีกว่า ประจำสัปดาห์แล้วกันนะ ตั้งใจว่าจะทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันอัพขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าคงจะทำได้ไปตลอดรอดฝั่งมาทีนี้เรามาเริ่มกันดีกว่า การอ่านไพ่ประจำสัปดาห์ เราจะเริ่มกันตั้งแต่วัน ศุกร์ที่ 15 มกราคมจนถึง วัน พฤหัสที่ 21 มกราคม ปี 2564 ก็ประมาณก็คือ 1 สัปดาห์ 7 วันพอดี ทีนี้เราใช้ไพ่ พี่ป้อมใช้ไพ่ เห็นบางคนเห็นเนี่ยนะแล้วน่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรแต่อีก สำรับหนึ่งตรงกลางน่าจะ หลายคนไม่รู้ ไพ่ที่ คนรู้จักกันมันไม่โฟกัส ก็คือไพ่ตัวนี้ Herbcrafter's Tarot เป็นไพ่สมุนไพร ส่วนอีกไพ่ชุดหนึ่งเขาเรียกว่า หากองก่อนหากองก่อน คือตัวนี้ Soul Tree Oracle Card เป็นไพ่ Oracle คือการใช้ไพ่เนี่ยเราสามารถใช้เป็นทาโร่ทั้งเซตเลยได้ 3 ใบ หรือว่าเป็นไพ่ทาโร่คู่กับ Oracle พี่ป้อมมองว่าไหนๆอันนี้ก็เป็น Herbcrafter เป็นไพ่สมุนไพรแล้วใช้คู่กับประมาณที่ไม่ใช่Oracle ที่เป็นเกี่ยวกับมนุษย์เป็นไพ่ในเชิงแบบ ต้นไม้สิงสารสัตว์มันก็ดูมันจะเข้ากันได้ดี หมายถึงว่า energy หรือพลังงานมันดูสอดคล้องและสอดคล้องรับกันดี ไพ่ herb ไพ่สมุนไพรหรือ Herb Crafter นักปรุงจริงๆ Herb Crafter เนี่ยหมายถึงนักปรุงสมุนไพร ไม่ใช่ไพ่สมุนไพรเป็นไพ่นักปรุงสมุนไพร ตัวนี้ใบนี้ใบแรกเลยก็คือเซเว่น หรือไพ่7ลม หรือไพ่ Seven of Swords สมุนไพรประจำไพ่ใบนี้คือยูคาลิปตัส ส่วน Soul Card Oracle เนี่ยไม่มีมีคู่มือมาให้แต่เล่มบาง ก็ ใช้แบบว่าแรงบันดาลใจสัญชาตญาณ Intuition พลังจิตญาณทัศนะอะไรก็ได้แล้วแต่ในการดูไพ่ใบนี้ที่เชื่อมโยงระหว่างสองไพ่ ส่วนใบที่3ก็คือสิบไฟ หรือดอกคัมฟรีหรือต้นคัมฟรี อันนี้เราก็จะมาอ่านกัน ทีนี้ก่อนอ่านนี้พี่ป้อมทำการบ้านมาละ ต้องทำการบ้านหน่อยนี่การบ้านของพี่ป้อมคืออะไร การบ้านของพี่ป้อมก็คือสมุดโน้ตของตัวเองแทม ในนี้เล่มที่3เนี่ยจะเห็นว่าโอ้ยมันหนามาก ไม่งั้นก็จะไม่มีคู่มืออ้างอิงอันนี้ยูคาลิปตัส ถ้าคุณไม่ใช้คู่มืออ้างอิงเลยคุณดู จากตัวหนังสือก่อนก็ได้ทีนี้ตัวหมายถึงว่าในตัวคู่มือ ผู้เขียนเนี่ยก็ได้บรรยายฉาก ในซีนเอาไว้ว่า สิ่งที่ถ้านึกถึงไพ่เจ็ดดาบคุณจะนึกถึงคนที่กำลังหอบดาบหนีออกจากเต็นท์ ทีนี้ไพ่สำหรับไพ่เจ็ดลมของนักปรุงสมุนไพรหรือ Herbcrafter's Tarot เนี่ย ก็จะเป็น เขาเรียกว่าหม้อทองเหลืองแบบโบราณมาก เอาไว้สำหรับกลั่น อะไรเป็นการกลั่น เขาเรียกว่ากลั่นน้ำมันหอมระเหยหรือ essential oil ซึ่ง ในการกลั่นเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือคู่มือ มีขวดสำหรับใส่น้ำมันหอมระเหยแล้วก็ต้นข้างหลังก็คือต้นยูคาลิปตัส แล้วก็จะมีใบยูคาลิปตัสเอาไว้ ใน เจ็ดลมในไพ่เจ็ดลมหรือยูคาลิปตัสเนี่ยเขาจะอธิบายไว้ว่า ดาบเนี่ยแทนหรือว่าแอร์หรือว่าลมเนี่ยเป็นเรื่องของ intellectual หรือปัญญาสติปัญญาความฉลาดความคิดใช้เหตุผลสติปัญญาความคิดมากกว่าอารมณ์ ส่วนเจ็ดเนี่ย เจ็ดดาบนี่หมายถึงมันมีข้อมูลข่าวสาร มีข้อมูลข่าวสารมากคือซึ่งผู้เขียนก็จะเขียนอธิบายว่าในโลกปัจจุบันนี้มันมีข้อมูลข่าวสารจำนวนมาก ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ซึ่งมันท่วมท้น การที่จะ ใช้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราจะต้องทำเหมือนต้นยูคาลิปตัส ทำเหมือนพิธีก็คือเขาในไพ่เนี่ยคือนักปรุงสมุนไพร ดังนั้นในการกลั่น essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยคุณต้องใช้ สิ่งของเยอะมากเช่น คุณต้องถ้าคุณกลั่นต้องการน้ำมันดอกกุหลาบคุณต้องใช้แบบเป็นหลายร้อยกิโลกว่าจะได้น้ำมันแค่1หยดหรือ1ซีซีเช่นเดียวกันกับใบยูคาลิปตัส ถ้าคุณอยากได้น้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสคุณต้องใช้ใบมันเป็นจำนวนมหาศาลเพื่อบีบเอาน้ำ ของยูคาลิปตัส ขอโทษค่ะแล้วก็เอามากลั่น ซึ่ง ในเขาเรียกว่าอะไรในข่าวสารของไพ่เจ็ดลมเขากำลังจะบอกว่าท่ามกลางข้อมูลข่าวสารมากมายคุณจะต้อง distill ก็คือการกลั่นกรองข้อมูลเหล่านั้นไม่ใช่ฟังปุ๊บเชื่อปั๊บไม่ใช่ฟังปุ๊บรู้สึกอารมณ์พุ่งพล่านแล้วคุณก็ไปทำตามอารมณ์นั้นไม่ว่าข่าวอะไรก็ตามแต่ที่คุณได้ยินฟังไต่ตองกลั่นกรองเอาไว้ก่อน ซึ่งถ้าคุณทำได้มันก็คือความรู้ที่ให้กับคุณ ส่วนยูคาลิปตัสเนี่ยอันนี้มันก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือการแปลความหมายของไพ่ ส่วนหนึ่งก็คือที่พี่ปั๊มชื่นชอบมากเลยก็คือ ความรู้เรื่องสมุนไพรยูคาลิปตัสเนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วเพราะว่า ในน้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสเนี่ยเอามาใช้เป็นส่วนประกอบมากมายในชีวิตประจำวันพวกยาดมยาลมยาหม่อง เอาไว้สำหรับดม เวลาเป็นหวัดอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยกลิ่นของน้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยทำให้โล่งจมูก ใช้สำหรับแก้ไข้เอามาดมให้จมูกโล่งคอบางทีเอามาเป็นส่วนผสม ของยาทำเป็นยาอม บรรเทาอาการข้ออักเสบ ผิวหนังอักเสบที่ติดเชื้อจากไวรัสเอามาทาใช้ใบมันสามารถทาได้แก้อักเสบหนองฝีหัวช้าง เป็นต้นทีนี้ในเชิง magical หรือในเชิงเวทมนต์หรือในศาสตร์ ทางสมุนไพรทางเวทเขาเรียกพลังงานทางเวท ตัวยูคาลิปตัสเนี่ยเขาเชื่อว่า เป็นพลังงานสังกัด ดวงจันทร์แล้วก็ดาวพุธ อยู่ในสังกัดธาตุ สังกัดพระจันทร์แล้วก็ธาตุลมนี่ยูคาลิปตัสเนี่ย มีพลังในการปกป้องคุ้มครองของสุขภาพให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงชำระล้างให้บริสุทธิ์ดังนั้นยูคาลิปตัสเนี่ยมักจะใช้สำหรับ cleansing ritual tool ก็คือใช้เป็นส่วนผสมในการทำพิธีล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ทั้งหมดเพื่อให้พลังงานนั้นเคลียร์ก่อนที่จะนำมาใช้ประกอบพิธี เขาบอกว่าพลังเนื่องจากว่าเวลาถ้าคุณใช้ essential oil 100% ของยูคาลิปตัสมา ทำเป็นน้ำมันหอมแบบจุดให้มันมีไอออกมาเนี่ยคุณจะรู้ว่ากลิ่นมัน สดชื่นอ่ะมันหอมแล้วมันก็กระจายตัวออกไปเร็วมากเขาบอกมันเป็นพลังงานที่ กระจายตัวแล้วป้องกันไม่ให้พลังงานที่ไม่ดีเข้ามาโจมตีแล้วมันดีกับสุขภาพเหมาะกับ อากาศช่วงนี้แล้วโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อันนั้นมันจะช่วยทำให้หายใจได้ดีขึ้น เนื่องจากว่าอย่างที่อธิบายเนื่องจากว่าพลังงานของยูคาลิปตัสเนี่ยเป็นพลังงานที่สดชื่น ดังนั้นมันจะนอกจากป้องกันไม่ให้พลังงานที่ไม่ดีเข้าแล้วยังนำพลังงานข้อดีของยูคาลิปตัสอันนี้ก็คือนำพลังงานที่สดชื่นเข้ามา ในอาณาเขตนั้นในบริเวณนั้นในสิ่งที่เราต้องการเยียวยาหรือบำบัด เพราะนั้น ใบยูคาลิปตัสมักจะมาทำอบแห้งสำหรับในพิธีเผาบูชาควัน พรมบรรจุลงในน้ำหอมหรือว่าถุงเครื่องหอม เป็นเครื่องรางใช้ในหลายอย่าง ส่วน อันนี้เรารู้แล้วว่าตัวเนี้ยหมายถึง อย่าเชื่ออะไรทันทีคิดและไตร่ตรองแล้วเมื่อคุณทำได้สิ่งนั้นจะเป็น สติปัญญามันเหมือนแบบว่างานวิจัยที่มีข้อมูลเข้ามาเยอะมากแล้วคุณต้องกลั่นกรองข้อมูลเหล่านั้น ให้ทำด้วยความรัก ทำด้วยความรักแล้วก็มันเป็นงานที่ไม่ง่ายไอ้ตัวคัมฟรีตัวเนี้ยคุณจะเห็นว่า มันเป็นไพ่10ไพ่10ไฟก็คือ10ไม้10ไม้เนี่ยคุณจะนึกถึงคนที่แบกไม้เต็มหลังเลยทีนี้แบกไม้เต็มหลังเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีไหมพี่ป้อมบอกต้องบอกเป็นไม้ที่ดี คนที่จะเป็นเฒ่าแก่ต้องมีไพ่ใบนี้เป็นพวกที่ขยันทำงานคุณจะเห็นว่าบนโต๊ะทำงานของนักปรุงสมุนไพร เยอะมากแสดงว่าเธอหรือเขาขยันมาก สามารถมีความเข้าใจในทุกอย่างบนโต๊ะใบนี้เก่งทุกอย่าง คนที่เป็นเฒ่าแก่จะต้องรู้ทุกเรื่อง มีความขยัน ไม่กลัวลำบาก อันนี้คนที่จะเก่งได้จะต้องขยันไม่กลัวลำบากแต่เพียงแต่ว่า พื้นที่เขาบอกว่าพื้นที่บนเนี่ยบนห้องทำงานเนี่ย มันเต็มแล้ว ไม่ควรที่จะไปหางานใหม่ไม่ควรที่จะไปเอาเรื่องใหม่เข้ามาควรที่จะเคลียร์ บางอย่างอันไหนที่ไม่จำเป็นเอาวางไว้อันไหนที่ต้องทำทำ อันไหนที่พักได้พัก เขาเรียกว่าให้จัดเขาเรียกว่าเป็นการจัดสรร จัดสรรพื้นที่จัดสรรความรู้ให้มัน เป็นหมวดหมู่ไม่ให้มันรกรุงรัง มันแม้มันจะมีงานที่ยุ่งเข้ามาแต่พยายามหาพื้นที่ให้ตัวเอง ทีนี้ เรามาดูต้นคัมฟรีเนี่ยมันมีใช้มานานแล้วส่วนใหญ่ใช้ในการ รักษาอาการอักเสบภายนอกพวกแผลอะไรพวกเนี้ยรักษาสิวมันเอามาทำเป็นครีม สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกแม้บดผสมกับน้ำมันหมู ใช้เป็นยาทาแผลป้องกันเลือดออกและการอักเสบอื่นๆในปัจจุบันเนี่ยเอามาเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ทีนี้เรามาดู ในตัว Magical ตัวคอมฟรีเนี่ยมาจากภาษาลาติน Confiva ซึ่งหมายถึง จงเข้มแข็ง จงเติบโตและเข้มแข็งไปพร้อมกัน ฉะนั้นใบคอมฟรีเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือดึงดูดเงินส่วนรากของคอมฟรีเนี่ย ทำหน้าที่เป็นเหมือน สมุนไพรหรือว่า ผู้พิทักษ์ระหว่าง คนเดินทางระหว่างที่เดินทางไปต่างๆเนี่ยเขานิยมใช้รากของคอมฟรีแล้วก็ใบเนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องรางเพื่อที่จะได้ดึงดูดโชคลาภแล้วก็ ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยในระหว่างเดินทาง แล้วก็ที่จุดเด่นจริงๆของพลังงานของคอมฟรีคือลดความฟุ้งซ่าน แล้วก็ให้เชื่อมโยงกับโลกแล้วก็มีรากฐาน ของตนเอง เป็นโล่เขาบอกคอมฟรีเนี่ยเป็นโล่พลังงานที่ปกป้องบ้านธุรกิจ ให้ปลอดภัยจากหัวขโมย ดังนั้นพอเราทราบข้อมูลเนี่ยนะเราก็จะอ๋อโอเคมันมีข้อมูลมากแล้วคุณจะยุ่งมากในสัปดาห์ที่ใกล้จะถึงเนี่ย การทำทุกอย่างพร้อมกันดูจะไม่ใช่คำตอบที่ดีนักให้จัดสรร ปันส่วน อันไหนก่อนอันไหนหลังอันไหนที่ เร่งด่วนจำเป็น เคลียร์ความยุ่งยากเคลียร์สมอง อย่างน้อยไพ่10ไม้เนี่ยในด้านที่ดีก็คือ มันมีงานทำ แม้จะยุ่งหน่อย แต่ให้รู้จักจัดระเบียบแล้วก็ตัวแคมฟี่เองก็เป็นไพ่ที่ ดึงดูดเงิน แล้วก็ปกป้องคุ้มครอง แล้วก็จงทำด้วยความรักอย่าทำด้วย อารมณ์โมโหหรืออะไรก็แล้วแต่ทำมันด้วยความสุขและสนุกกับมัน เพราะฉะนั้นงานดังนั้นก็ภายในจากนี้1สัปดาห์ ก็คงจะมีงานเข้ามาเยอะดังนั้นก็ขอให้สนุกกับงานแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าดูท่าทางอากาศมันจะหนาวแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาว โอเคงั้นก็ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่